จัดอันดับ หก ราศีมีโชค หนึ่ง มีนาคม สองห้าหกแปด พร้อมแนวทางเสริมดวงครับ กลุ่มเลขเด่นประจำวันหมอแมนพลังเลขมีทั้งกลุ่มฟรีและกลุ่มไม่ฟรี ติดต่อสอบถามแอดไลน์ได้เลยครับ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับสู่ The Magic Coach Channel แล้วอยู่ผมอาจารย์ศิลพัฒน์หรือหมอแมนพลังเลขครับ กับจัดอันดับ หก ราศีมีโชค ประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองห้าหกแปด นะครับ ในรอบนี้จัดได้ หก ราศีนะครับ บางงวดจัดได้ เจ็ด บ้าง บางงวดอาจจะมี ห้า แหลมเข้ามานะ <laughs> แต่ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็น เจ็ด เป็น หก อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วแต่อิทธิพลดวงดาวนะครับ สำหรับคราวที่แล้วที่จัดไว้เนี่ยก็เลขไม่ได้มาเลย <laughs> แต่ว่าก็หวังว่าจะมีบางท่านนะครับสุขสมหวังกันในส่วนของสื่อนำโชคต่างๆนะครับ แล้วก็แนวทางเสริมดวงที่มอบให้เนี่ยก็หวังว่าท่านจะมีโอกาสได้ไปทำกันนะครับนะก็ เอ่อเป็นการทำบุญตามหลักของดวงดาวนะครับ แล้วก็สามารถทำได้ด้วยตัวท่านเองนะครับ ไม่มีการที่ต้องมา เอ่อเขาเรียกว่า ทำพิธีหรือสะเดาะเคราะห์หรือบวงสรวงหรืออะไรที่แบบ ต้องมาเสียเงินให้หมอแมนเนี่ยไม่มี นะครับ ให้ท่านไปทำของท่านเองนะ ตามหลักการดวงดาวที่หมอแมนนั้นสื่อสารออกไปบอกกล่าวให้นะครับ ไม่มีนะมาเรียกเก็บเงินเก็บทองอะไรนะครับนะก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะบอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน ก่อนที่เผื่อใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามกันนะครับ ยังไม่ค่อยรู้จักมักจีกัน ก็จะได้ทราบนะครับว่าแนวทางเป็นยังไงนะครับ แนวทางหมอแม่นะครับ ถ้าจะให้ท่าน ไปทำบุญนะครับ ก็คือให้ไปทำด้วยตนเองนะครับ ไม่ต้องมาเสียสตุ้งสตังค์นะ มากมายมหาศาลนะแต่อย่างใด นะครับ ตอนนี้นะฮะไม่มีเรื่องของงานบุญหรือเรี่ยไรอะไรนะครับนะทางเดียวที่ท่านจะเสียตังค์ให้หมอแมนนะครับ ก็คือ ท่านอยากสมัครเข้ากลุ่ม <laughs> กลุ่มเฮฮาภาษาเลขกลุ่มเดียวนะ ที่เสียค่าสมัคร ส่วนกลุ่มอื่นไม่มีค่าสมัครนะครับ แจ้งไว้ตรงนี้นะครับ กลุ่มเดียวนะครับที่เสียค่าสมัครคือเฮฮาภาษาเลข ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท อยู่ได้ตลอด ตลอดชีพตลอดอายุการใช้งาน <laughs> ตลอดตลอดอายุการทำงานของหมอแมนเลยนะครับอ่านะก็อยู่กันยาวๆนะครับ ก็มีแค่ช่องทางนั้นแหละนะครับ ก็รับเลขเด่นอะไรกันไปเนาะ คราวนี้นะมาในส่วนของงวดนี้ของเราบ้างนะครับ สลากออกวันเสาร์ที่หนึ่งมีนาคมหกแปดนะครับ เดือนนี้จะสั้นนะฮะก่อนจะถึงสลากก็คือพูดง่ายกุมภามีแค่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดวันนะครับพอยี่สิบแปดปุ๊บเนี่ยก็ ยี่สิบเก้า สามสิบไม่มีนะยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดไม่มีนะครับ ก็ ขึ้นไปวันที่หนึ่งเลย นะก็หวยออกเร็วเลยนะครับอย่างนี้คราวนี้นะครับมาลุ้นกันนะครับสำหรับ การจัดอันดับหกราศีมีโชคประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกแปดพร้อมกับแนวทางเสริมดวงมอบให้ด้วยนะครับเรามากันที่อันดับที่หกก่อนเลยนะครับอันดับที่หกนะครับได้แก่ราศีและลัคนาราศีพิจิกครับ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกดาวโชคลาภของคุณก็คือดาวพุธนะครับซึ่งแน่นอนนะครับดาวพุธโชคลาภใหญ่เนี่ย ไปตกเป็นนิดนะครับก็คือเสื่อมนะครับแล้วก็ตกเป็นปราเกษตรคือไม่สมบูรณ์ด้วยอ่าตายละวาตายละวานะครับอ่าแต่ว่าดาวโชคลาภนะครับลำดับที่สองนะครับก็คือดาวพฤหัสบดี ก็ได้สถิตเป็นจุลจักรและเล็งลัคนาราศีอยู่นะครับ แต่สาเหตุที่จัดไว้อันดับหกเนี่ยมันไม่ค่อยสูงเพราะว่า ดาวโชคลาภดวงหนึ่งก็เสื่อม อีกดวงหนึ่งก็ยังไม่เดินหน้าเต็มกำลังดาวพฤหัสบดีจะเดินหน้าเต็มกำลังในช่วงประมาณวันที่สิบเอ็ดมีนาคมนะฮะโดยประมาณ เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันที่หนึ่งมีนาคมเนี่ยเขายังไม่เดินหน้าเขายังสถิตนะครับเขาเรียกว่าสถิตมนสถิตนิ่งอยู่นะอาจจะค่อยๆกระดึบกระดึบ <laughs> ค่อยๆคลาน <laughs> กระดึบกระดึบนะแต่ยังไม่ได้เดินหน้าเต็มกำลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะมันก็อาจจะยังไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่นะครับนะแต่ก็ถือว่าเอาพูดง่ายๆเนี่ยถ้าตัดราศีถ้าตัดราศี พิจิกออกไปเนี่ยก็คือจัดได้ห้าอันดับเลยนะครับแต่ว่าก็ติ่งๆมาไว้นิดนึงนะครับเนื่องจากว่ายามที่สลากออกนั้นไปออกยามจันทร์ ซึ่งพระฤหัสเนี่ยก็เป็นคู่ธาตุของจันทร์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เป็นคู่ธาตุกันย่อมได้รับอิทธิพลได้รับอานิสงส์นะครับที่ดีนะครับอาจจะมีพลังขึ้นมานิดนึงนะฮะก็พอที่จะได้ลุ้นสำหรับคนที่มี วาสนา มีบุญเก่า บุญวาสนาเดิมอยู่แล้วดีเนี่ยถ้าไปทำบุญเสริมนะด้วยหลักการที่หมอแมนจะให้เนี่ยนะครับถ้าไปทำบุญเสริมเอ้ยไอ้ดาวอยู่ในตำแหน่งนี้การทำบุญเสริมของคุณสำหรับบางคนอาจจะช่วยได้นะครับก็เลยจัดไว้ซะหน่อยนะดาวโชคลาภของคุณเนี่ยมีสองดวงนะครับ แนวทางเสริมดวงเนี่ยนะครับราศีพิจิกเนี่ยก็เน้นว่า ให้คุณไปทำเกี่ยวกับสังฆทานยานะครับทำบุญเกี่ยวกับยารักษาโรคต่างๆพระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธนะครับหรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยก็ได้นะครับนะทำเกี่ยวเกี่ยวกับพระป่วยอ่ะเออพระอาพาธเนี่ยได้หมดเลย นะครับแล้วก็ อ่าอ่ะเตือนเตือนนิดนึงเตือนนิดนึงอ่ะเป็นเรื่องที่เตือนพิจิกนะเตือนในเรื่องของ นะครับอ่า เอกสารต่างๆอาจจะมีเสียหายอ่าอาจจะมีสูญหายอาจจะมีหมดอายุ นะเอกสารต่างๆข้อมูลต่างๆนะครับอาจจะเกิดการ คลาดเคลื่อนได้ช่วงนี้ก็จะทำอะไรให้ระวังนิดนึงมีสตินิดนึงนะในเรื่องของการเซ็นสัญญาเซ็นเอกสารต่างๆนะครับมันจะมีอะไรให้มาเดือดเนื้อร้อนใจก็พยายามอย่าพลาดในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆข้อมูลต่างๆตรวจสอบให้ถี่ถ้วนและรอบคอบนะครับนะฝากแค่นี้นะครับส่วนเคล็ดลับเสริมดวงตามที่บอกไปเลยนะครับสังฆทานยาอะไรพวกนี้นะครับ ราศีพิจิกครับถูกจัดไว้อันดับที่หกครับ ต่อมาครับอันดับที่ห้าครับได้แก่ราศีและลัคนาราศีมังกรนะมังกรเนี่ยนะครับ เอ่อโดยทั่วไปสื่อนำโชคลาภคือคู่ครองคนรัก นะครับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนคู่สัญญาอะไรพวกนี้เพราะว่าดาวคู่ครองเนี่ยคือดาวจันทร์เนี่ย เป็นเทวีโชคนะครับในวันที่สลากออก ดาวโชคลาภของราศีมังกรคือดาวอังคารนะดาวโชคลาภดวงที่หนึ่งไปตกอยู่ในภพอริ อังคารอริเนี่ยหมายถึงว่าอาจจะมีเรื่องให้ซ่อมรถ ให้ซ่อมเครื่องยนต์กลไกต่างๆนานาเอ่อแมชชีนต่างๆนะครับเครื่องยนต์เครื่อง อุปกรณ์อะไรต่างๆที่มันเป็น mechanic นะครับอาจจะต้องซ่อมอาจจะต้องซื้อใหม่อะไรพวกนี้อาจจะมีเรื่องให้ให้ซ่อมนิดนึงนะครับดาวโชคลาภดวงที่สองเนี่ย เป็นดาวที่มาช่วยชีวิตเพราะดาวโชคลาภดวงที่สองคือดาวศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ยสถิตเป็นมหาอุดคือความสูงส่งและ ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์เป็นปทุมเกณฑ์นะครับสวยงามเลยดีเด่นเรื่องโภคทรัพย์ดีเด่นเรื่องบุตรหลานบริวารดีเด่นในเรื่องสิ่งใหม่ๆในชีวิตช่วงนี้จะรับจ็อบอะไรที่เป็นแบบเอ้ยงานเสริมงานจ็อบงานที่แบบว่าอ่าได้ตังค์ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บอย่างเงี้ยมังกรจะเด่นนะครับเพราะฉะนั้นก็ โอกาสมาก็คว้าไว้อ่าส่วนอะไรที่มันจะเป็นปัญหา เราก็แก้ไขไปซ่อมไปเดี๋ยวมันก็กลับมาใช้ได้นะครับ เครื่องไม้เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆใครเป็นช่างสมมติว่าใครทำเกี่ยวกับพวกช่างต่างๆเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องมี ปัญหาในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือให้ต้องแก้นะครับแต่ก็สามารถที่จะแก้ไขได้ผ่านไปได้บางทีอาจจะซื้ออันใหม่ซื้อของใหม่ <laughs> ซื้ออุปกรณ์อะไรใหม่ๆนะครับมังกรนะก็โอเค แนวทางเสริมดวงมังกรเนี่ยเน้นไปทำบุญเกี่ยวกับน้ำ หลักๆคือน้ำดื่มเลยน้ำดื่มบริสุทธิ์เลยนะให้ลงท้ายด้วยสิบห้าจะจำนวนสิบห้าหรืออ่าราคาเนี่ยด้วยลงท้ายด้วยสิบห้าก็ได้นะครับเพราะดาวจันทร์สวยมากๆเลยนะครับราศีมังกรนะก็ถูกจัดไว้อันดับ ที่ห้าครับเออนะ ต่อมาครับอันดับที่สี่ครับได้แก่ราศีและลัคนาราศีมิถุนครับ มิถุนหรือเมถุนนั่นแหละ มิถุนเนี่ยดาวโชคลาภของคุณดวงแรกเนี่ยดาวอังคารทับลัคนาราศีเลยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้โชคจากยวดยานพาหนะอังคารเนี่ยแปลว่ายานพาหนะเครื่องยนต์กลไกเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุต่างๆอังคารเนี่ยเป็นเจ้านักรบอังคารแปลว่าอุบัติเหตุถ้าอังคารเนี่ยไปผสมกับเสาไปผสมกับมฤตยูอันนี้เรียกว่าอุบัติเหตุการเจ็บเนื้อเจ็บตัว หรือการ ต้องซ่อมแซมนะชำรุดเสียหาย แต่ว่าอังคารของเมถุนเนี่ยนะครับไม่ได้สัมพันธ์มฤตยู ไปสัมพันธ์กับดาวเสาร์แบบห่างๆ เพราะฉะนั้นสมมุติถ้าช่วงนี้เกิด ปัญหาเกี่ยวกับเครื่องยนต์กลไกซ่อมรถเล็กๆน้อยๆ คุณก็ลองซื้อเลขรถได้ หรือถ้าเกิดเหตุเพศภัยฟกช้ำดำเขียวเดินเตะขอบโต๊ะขอบตู้ขอบเตียง มีเหตุให้ต้องฟกช้ำดำเขียวเลือดตกยางออก แม้เล็กๆน้อยๆเนี่ย คุณก็ลองซื้อตัวเลขที่เกิดขึ้นในสถานการณ์นั้นได้นะครับ หรือไม่ก็ซื้อเลขอายุตัวเองซะเลย ถ้ามันเกิดเหตุกับตัวเองนะ ถ้าตัวเองบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยนะครับ ว่าอังคารเนี่ยเป็นดาวโชคลาภของคุณเลยนะครับ ส่วนดาวโชคลาภอีกดวงหนึ่งคือดาวศุกร์ เป็นมหาอุดในเรือนการงาน เพราะฉะนั้นในเรื่องการงานธุรกิจราศีเมถุนช่วงนี้ก็ถือว่ากำลังมาเหมือนกัน ถือว่าใช้ได้นะครับ ถึงแม้ว่าภาพรวมเนี่ยจะดูเงียบเหงาซบเซา แต่ว่าเฉพาะในช่วงนี้ประมาณสักเดือนนี้แหละนะเดือนเดือนอ่ากุมภามีนาอะไรประมาณนี้นะครับ พอที่จะเอาตัวรอดได้นะครับ ใครค้าขายก็จะมีอ่า จะบอกว่าออเดอร์ฟุกๆเนี่ยก็ไม่เชิง เพราะว่ามหาอุดคือต้องต่อสู้เอา อาจจะมีงานเข้ามาให้ทำแล้วกันอืมนะครับ ก็ มีโอกาสดีๆตรงนี้อยู่นะครับ ใช้ได้ ส่วนเรื่องโชคลาภนะครับ ก็พิจารณาดูจากสื่อที่บอกไปนะครับ ยวดยานพาหนะต่างๆเนี่ยจะเด่นที่สุดนะครับ แนวทางเสริมดวงครับ ราศีมิถุนเนี่ยทำบุญด้วยของมีคมนะครับ จะเป็นใบมีดโกนขนนกที่พระสงฆ์ใช้ปลงผมเนี่ยก็ได้ เข็มฉีดยา มีดผ่าตัด อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เป็นของมีคม เครื่องช่วยหายใจ หรือแม้กระทั่งซื้อพัดลม ไปถวายวัด บริจาคพัดลมเนี่ยให้มูลนิธิต่างๆเนี่ยก็ได้ หรือจะทำบุญด้วยกล้องวงจรปิด ก็ได้นะครับ และฝากไว้อีกอย่างหนึ่ง รถเข็นศพ นะครับ บางทีก็บางไม่รู้ว่ามีทุกวัดหรือเปล่านะฮะ บางวัดอาจจะไม่มีหรืออะไรเงี้ย อ่า ถ้าคุณอาจจะบริจาคทรัพย์ปัจจัย อ่า ในการซื้อนะครับ หรือว่าซ่อมแซม นะครับ ก็ลองดูนะ <laughs> นะ รถเข็นศพนะครับ อ่ะ นี่คือราศีมิถุน ถูกจัดไว้อันดับที่สี่นะครับ ต่อมาครับ อันดับที่สามครับ ได้แก่ราศีและลัคนาราศี พฤษภครับ โอ้ พฤษภนะ พฤษภนี่ถูกจัดไว้อันดับหนึ่ง สองงวดซ้อนเลยนะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย รอบนี้เนี่ยก็ติดอันดับมาอีกนะ ถึงแม้ว่าอันดับจะหล่นลงมาหน่อย เป็นอันดับที่สามนะครับ ก็ถามว่าเอาอย่างแรกก่อน ด้วยอานิสงส์ที่ว่าทำไมถึงยังติดอันดับอยู่นะครับ ดาวพฤหัสเป็นดาวโชคลาภดวงที่หนึ่งของพฤษภเนี่ย ทับลัคนาราศีอยู่ ถึงแม้ตอนนี้เนี่ยยังจะมนอยู่นะ ก็คือยังนิ่งๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเดินหน้าช่วงวันที่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ นี่คือประการที่หนึ่งเลยที่ทำให้พฤษภยังติดเนี่ยยังติดแรงกิ้งอยู่นะครับ ประการที่สองนะครับ ดาวประจำตัวของราศีพฤษภก็คือดาวศุกร์นั้น สถิตเป็นมหาอุดครับ คือดวงสูงส่ง อยู่ในเรือนไหนไม่อยู่ครับ ไปอยู่ในเรือนลาภะ แปลว่าโชคลาภ ตนุลาภะตนเป็นโชคลาภแห่งตน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะบอกว่าพฤษภไม่ติดอันดับเนี่ย ก็คงจะต้องเป็นการพยากรณ์ที่มั่วแล้วล่ะ <laughs> ดาวอย่างเงี้ยต้องพยากรณ์ว่าติดแน่นอน แต่จะติดอันดับไหน ซึ่งตอนเนี้ยวันเนี้ยหมอแมนจัดไว้อันดับสาม อ่า จัดไว้อันดับสามนะครับ ทำไมถึงหล่นมาอันดับสามล่ะ ในเมื่อสองครั้งที่ผ่านมาอยู่อันดับหนึ่งเลยนะครับ รอบนี้อันดับสาม เพราะว่าอะไร ดาวโชคลาภดวงที่สองนะ ก็คือดาวพุธนะ แล้วก็เป็นดาวที่เอ่อเกี่ยวกับบุตรบริวารด้วย เกี่ยวกับโชคลาภนะครับ เอ่อ แล้วก็เกี่ยวกับเงินโดยตรงนะครับ เพราะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของราศีพฤษภนะ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ แปลว่าเงินของราศีพฤษภ ดาวการเงิน <laughs> ไปตกตำแหน่งเสื่อม แล้วก็ตกตกตำแหน่งไม่สมบูรณ์ซะแล้วนะครับ มันก็เลย drop พลังงานลงไป แต่ก็อยู่ในเรือนลาภะเรือนโชคลาภ เพราะฉะนั้นเนี่ย ราศีพฤษภเนี่ยต้องบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะเสียเงินและได้เงิน มีโอกาสจะเสียเงินแล้วได้ของ มีโอกาสที่จะสำเร็จบางอย่าง แต่ต้องแลกด้วยบางอย่าง อาจจะแลกด้วยราคาที่มันแพง ช่วงนี้ราศีพฤษภถ้าไปซื้อของก็อาจจะได้ซื้อแพงกว่าปกติ ถ้าขายของก็ต้องบอกว่าขายได้ แต่อาจจะต้องยอมในเรื่องของมูลค่าที่มันลดลง หรือขายได้กำไรน้อยกว่าที่ควรจะเป็น นึกออกไหม get feel ไหม คือมันเป็นลาภะ คือลาภะเนี่ยแปลว่าได้นะ นะ เงินดาวเงินไปอยู่ในลาภะ แปลว่าได้เงิน แต่คุณภาพของดาวดาวเงินเนี่ย มันเสื่อม แสดงว่าได้แต่ได้ไม่เต็มไม่เต็มหน่วย นึกออกไหม อ่า เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องโชคลาภก็เหมือนกัน พฤษภมีโอกาสได้ แต่อาจจะได้แบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ เช่นซื้อสามตัว เฮ้ย ไปถูกสองตัว <laughs> นะครับ หรือว่า เอ๊ะ ถูก แต่ว่าอาจจะต้องซ่อมนะ ถูกแล้ว <laughs> ไม่ cover <laughs> ต้องซ่อม อะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ แต่ถามว่าแนวโน้ม guideline โอกาสที่จะได้โชคมีไหม มี มีอยู่แล้ว นอกจากที่ดาวที่บอกไปนะครับ แล้วก็แนวทางเสริมดวงเนี่ย พฤษภเนี่ยเน้นอย่างแรกก็คือทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะครับ น้ำดื่ม สิบห้า ขวด สิบห้า แพ็คสายยางยาว สิบห้า เมตร หรือทำบุญด้วยให้ลงท้ายด้วย สิบห้า ไม่ว่าจะเป็นจำนวนนะน้ำหรือว่าจะเป็นมูลค่าให้ลงท้ายด้วย สิบห้า อย่างที่สองคือสังฆทานยานะครับ ทำบุญเกี่ยวกับยารักษาโรค พระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธ โรงพยาบาลสงฆ์ อะไรแบบนี้ได้เลยนะครับ พฤษภครับ ถูกจัดไว้อันดับที่สามนะฮะ ต่อมาครับอันดับที่สองนะครับได้แก่ราศีและลัคนาราศีกัน โอ้โหราศีกันนะ ราศีกันนี้ดาวโชคลาภดวงแรกโดดเด่นที่สุดเลยนั่นคือดาวจันทร์ ดาวจันทร์ดาวเจ้าเรือนลาภะของราศีกันนะครับสถิต เล็งดวงชะตาราศีและเป็นเทวีโชคนะครับมีโอกาสได้โชคจากเพศหญิง ญาติผู้หญิงหรือแม้กระทั่งคุณแม่ราศีกันเนี่ยมีคุณแม่เป็นสื่อนำโชคนะครับไม่ว่าคุณแม่จะยังอยู่หรือคุณแม่จากไปแล้วหรือคุณแม่เจ็บป่วยหรือคุณแม่สบายดี นะครับพิจารณาตัวเลขจากคุณแม่ นะครับแล้วก็ ดาวโชคลาภดวงที่สอง ก็คือดาวเสาร์ไปตกอรินะครับเพราะนั้นเนี่ยมันก็แบ่งรับแบ่งสู้นะ แต่สิ่งที่ มีความได้เปรียบละกันใช้คำว่าได้เปรียบนะครับราศีอื่นๆขึ้นมาหน่อย ก็ดูที่ดาวการเงินนะครับคนเราจะดีจะร้ายดูดาวการเงินก่อน <laughs> ปรากฏว่าดาวการเงินของราศีกันเนี่ย เป็นมหาอุดนะแปลว่าสูงส่ง มีความสำเร็จ มีความสูงส่งมีชัยชนะด้านการเงินเห็นไหม เอาง่ายๆว่า ไม่ว่าคุณจะมีโชคลาภลอยหรือเปล่าจะถูกหวยหรือเปล่าก็ไม่ต้องซีเรียสล่ะ เรื่องการทำมาหากินหรือว่าบางทีคุณอาจจะได้ โอกาสดีๆเกี่ยวเรื่องการเงินในการทำงานค้าขายเนี่ยมาเต็ม ดาวการเงินคือดาวศุกร์สถิตเป็นมหาอุดและเล็งดวงชะตาราศี ช่วงนี้จะหาเงินได้ดีจะหาเงินเก่ง แต่บางครั้งบางทีเนี่ยจะเกิดความผิดพลาด ซึ่งความผิดพลาดเนี่ยอาจจะเกิดมาจากตัวของเราเองความผิดพลาดนี้อาจจะเกิดความผิดพลาดในเรื่องของข้อมูลข่าวสารการเจรจาการสื่อสาร อาจจะเกิดการผิดพลาดเรื่องของ การส่งข่าวการสื่อสื่อความต่างๆเนี่ยมี แต่ว่าสามารถที่จะแก้ได้ เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณเนี่ยไปอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นคู่ธาตุ คำว่าคู่ธาตุคือช่วยส่งเสริมกันช่วยเกื้อหนุนกัน อะไรที่มันไม่สมบูรณ์มันก็จะสมบูรณ์ได้อะไรที่มันไม่เข้มแข็งมันจะเข้มแข็งได้ นี่คือข้อดีของราศีกันดาวประจำตัวเนี่ยไปตกตำแหน่งเสื่อมและไม่สมบูรณ์ แต่โชคดีเหลือเกินว่ามีดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุน้ำเนี่ย คอยพยุงคอยช่วยเหลือ และดาวศุกร์นั้นดันเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับราศีกันเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ในช่วงนี้ กำลังจะแย่หรือทำอะไรผิดก็มีคนช่วยตักช่วยเตือน มีคนช่วยพยุงนึกออกไหมอ่าเนี่ยแหละ เรียกว่าเป็นดวงแบบ มีบุญน่ะนะต้องใช้อย่างนี้เลยนะครับต้องใช้คำนี้นะครับ ก็อาจจะระมัดระวังในเรื่องของคดีความข้อกฎหมายหรือว่าการใช้จ่าย ที่เกินกว่าเหตุนิดนึงนะครับเพราะว่ามีราหูกับศุกร์อยู่ด้วยกันจะฟุ้งเฟ้อหน่อยจะมือเติบหน่อยเวลาจะซื้อของหรือว่าจะใช้จ่ายนะครับช่วงนี้ระวังจะฟุ้งเฟ้อนิดนึง นะครับแต่โดยรวมนะน่าจะเอาตัวรอดได้นะครับเพราะว่าอยู่กับดาวคู่ธาตุเนาะอ่าแต่เรื่องโชคลาภเนี่ย มัน ได้ลุ้นพอสมควร หนึ่งดาวจันทร์เนี่ยนะเป็นดาวโชคลาภของคุณ ไปอยู่คู่กับดาวพุธซึ่งเป็นคู่มิตรจันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์เห็นไหมเป็นดาวคู่มิตร ดาวจันทร์ยังไปอยู่กับดาวพระราหู ซึ่งจันทร์กับราหูเนี่ย ในมุมหนึ่งเขาเป็นศัตรูกันมันล่ากันแต่เขาไม่ได้ทำร้ายกันหรอกแต่เขาจะทำให้เรานั้นใจใหญ่ ในเรื่องการใช้เงิน จันทร์ล่าราหูราหูล่าจันทร์แล้วแต่คุณจะใช้ศัพท์แบบไหนมันเกณฑ์ทางโหราศาสตร์มันทำให้คุณเนี่ยฮึกเหิมในการใช้เงิน การบริหารการเงิน แต่ในข้อดีจันทร์กับราหูเขาเรียกว่าดวงดาวคู่สมพล คู่สมพลแปลว่าความสำเร็จ ความสำเร็จเรื่องอะไรก็เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการเงินที่เป็นก้อน และราหูก็แปลว่าอบายมุขหรือการเสี่ยงโชค เพราะนั้นตรงนี้ก็ได้ลุ้นมากในบริบทนี้เราดูเรื่องการเสี่ยงโชคเพราะนั้นก็ต้องทายว่าไม่ได้แย่ นะครับนี่คือราศีกัน ในส่วนของแนวทางเสริมดวงเนี่ย ราศีกันนะอย่างแรกมันมีสามอย่าง อย่างแรกทำบุญเกี่ยวกับน้ำนี่แหละ ก็คือดาวจันทร์เนี่ยสิบห้าขวดสิบห้าแพ็ค หรือลงท้ายด้วยสิบห้าจำนวนสิบห้าหรือมูลค่าสิบห้านะครับ อย่างที่สองเนี่ยทำบุญด้วยอาหารการกินเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ถวายเพลพระใส่บาตรตอนเช้าถวายผ้าไตรจีวร หรือบริจาคให้คนยากไร้ออกโรงทาน ได้ทั้งหมดนะครับ อย่างสุดท้ายเนี่ย ราศีกันเนี่ย ถ้าทำได้ วิปัสสนากรรมฐานถือศีลปฏิบัติธรรม ใช้ภาวนานะครับก็ในสิ่งที่เรามองไม่เห็น นะแต่เราไม่มานั่งเคลมนะว่ามันจะได้ผลหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าถูกหาว่างมงายแต่เราทำเนี่ยเราภาวนาจิตเราสวดมนต์เนี่ย เราเพื่อให้มันมีสมาธินะครับพอมีสมาธิแล้วมันเกิดปัญญา เวลาจะทำอะไรมันก็ปัญญาคือแสงสว่างนะครับ นี่คือราศีกันถูกจัดไว้ในอันดับที่สองนะครับ เอาล่ะ เราเดินทางมาถึงอันดับที่หนึ่ง นะครับ ก่อนอื่นก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับที่ อยากจะได้รับเลขนะครับเลขเด่นประจำวันในทุกๆวันเลขปิงปองในทุกๆวันแล้วก็ได้สิทธิ์ในการตีเลขจากความฝัน พร้อมกับมีความสนใจใน วอลเปเปอร์ มงคลนะ วอลเปเปอร์ หน้าจอมือถือมงคลมีตัวเลขมงคลให้ นะครับท่านก็สามารถที่จะแอดไลน์มานะครับติดต่อขอสมัครเข้ากลุ่มเฮฮาภาษาเลขได้ ราคาค่าสมาชิกห้าร้อยห้าสิบห้าบาทอยู่ได้ตลอดชีพตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับอยู่แบบ เพื่อนฝูงครอบครัวแล้วแต่เลยสบายๆ นะครับก็มีตัวเลขให้ทุกวันก็พูดคุยกัน นะครับ อ่ะตรงนี้จะมีค่าสมาชิกเนาะส่วนใครไม่สะดวกค่าสมาชิกก็สอบถามมาเพิ่มเติมได้นะครับ เอาละครับเข้าสู่ในส่วนของอันดับที่หนึ่งนะครับสำหรับการจัดอันดับหกราศีมีโชคประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกแปดนี้ครับอันดับที่หนึ่งครับได้แก่ราศีและลัคนาราศี มีนนะครับ ราศีมีนครับ มีนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นปลาคู่นะครับปลาคู่แต่ถ้าปลาขี้เนี่ยแสดงว่าปลาปวดท้องแล้ว <laughs> อ่ะหยอกหยอกนะครับอ่ะปลาคู่นะครับราศีมีนเนี่ยนะง่ายๆเลยนะครับโอ้โห ดาวจันทร์เขาโคจรนะทับลัคนาราศีขนาดนี้นะครับถึงแม้ว่าดาวโชคลาภของราศีมีนเนี่ยดวงแรกนะดวงหลักคือดาวเสาร์เป็นวินาศอยู่นะครับ แต่การที่ดาวเสาร์เป็นวินาศเนี่ยนะเราดูลึกไปอีกดาวเสาร์แปลว่าความอดทนดาวเสาร์แปลว่าความเหนื่อยความเครียดความวิริยะอุตสาหะนะครับพอดาวดวงนี้เป็นวินาศแสดงว่า มันเครียดแต่มันเครียดน้อยๆเครียดลึกๆ แต่มันไม่แสดงออก มันเหนื่อยไหมมันเหนื่อยอยู่มันเหนื่อยลึกๆมันไม่แสดงออกมันไม่มีเรื่องมาให้แบบ เหนื่อยแบบจำเป็นต้องเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะมันอาจจะยังไม่มีใครมาบังคับเราสักเท่าไหร่ในช่วงนี้เท่ากับว่ามันไม่ไม่เหนื่อยไม่เครียดนะความเหนื่อยความเครียดมันยังไม่สำแดง มันไม่เหนื่อยไม่เครียดมันก็ปลอดโปร่งหน่อยนะครับ ดาวโชคลาภดวงที่สองเนี่ย คือดาวจันทร์ครับ <laughs> และดาวจันทร์เนี่ย ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคทับดวงชะตานะครับดาวโชคลาภทับลัคนา ก็สวยสิอย่างนี้นะครับ ราศีมีนยังมีดาวพุธเนี่ยที่ทับลัคนาราศีด้วยดาวพุธมาจากเรือนคู่แล้วก็มาจากเรือนพันธุแปลว่าครอบครัวแล้วก็บ้านที่อยู่อาศัยยานพาหนะเพราะฉะนั้นราศีมีนสามารถที่จะซื้อเลขเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะ และเลขที่เกี่ยวกับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนคู่สัญญาได้นะครับ มันมีมากมายหลายช่องทางนะครับ ราศีมีนฟังให้ดีช่วงนี้ถ้าเกิดคุณ ได้ไป ต่อทะเบียนต่อทะเบียนรถ ได้ไปทำธุรกรรมเกี่ยวกับเอกสารต่างๆบัตรประชาชนหมดอายุไปต่อบัตร ใบขับขี่หมดอายุไปต่อใบขับขี่ สัญญาอะไรต่างๆบางอย่างหมดอายุ สูญหายเสียหายต้องไปซ่อมไปคัดสำเนาใหม่ ไปขอใบแทนโฉนดที่ดินอะไรอย่างเงี้ยที่คุณทำธุรกรรมที่เกี่ยวกับเอกสารพวกนี้ซึ่งมันเป็นธุรกรรมต้องแก้ไขอ่ะ คุณลองเอาเลข จากเอกสารเหล่านั้นเนี่ยมาลุ้นโชคเลยนะครับ ตรงนี้เบาะแสตรงนี้มันค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่มันเยอะไปหน่อยก็คือเลขบ้านเลขรถเลขที่ดินอะไรเงี้ยได้หมดเลยคนในครอบครัวอะไรเงี้ย นะครับมันก็อาจจะเยอะไปหน่อย ตรงนี้ก็ต้องบอกกัน เหมือนกันว่าบางทีก็ แล้วแต่จังหวะแล้วแต่ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะเออเลขมันอาจจะเยอะนะครับ แต่ข้อดีก็คือ แนวโน้มดวงชะตา ดาวโชคลาภทับลัคนาราศีเป็นเทวีโชคจะต้องได้อะไรใหม่ๆได้สิ่งใหม่ได้โชคลาภใหม่ เข้ามาในชีวิตแน่นอนนะครับ ดาวจันทร์ที่ทับราศียังอยู่คู่กับดาวพุธเป็นคู่มิตร อยู่คู่กับราหูแปลว่าเงินจำนวนมากๆถ้าคุณไม่ถูกหวยเนี่ยบางคนอาจจะกำลังไปกู้เงินอยู่ กำลังอาจจะไปขอสินเชื่ออะไรบางอย่างซึ่งเป็นเงินจำนวนมากๆนะครับ บางคนอาจจะต้องมีเรื่องของการไปซื้อของที่มีมูลค่าหรือกำลังเตรียมเงินอะไรบางอย่างที่แบบเตรียมของอะไรบางอย่างที่ไปขายแล้วได้เงินมาเป็นจำนวนเยอะๆไม่ทางใดก็ทางหนึ่งคุณจะต้องเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของเงินจำนวนมากหรือของที่มีมูลค่าแน่ๆนะครับดวงดาวนี่เขาไม่เคยโกหกนะ เพราะนั้นเรื่องโชคลาภไปลุ้นเอา นะสื่อนำโชคลาภของราศีมีนเนี่ย ก็จริงๆบอกไปแล้วแต่คลิปนี้บอกอีกได้ก็คือพิจารณาจาก ญาติผู้หญิง แล้วก็บุตรบริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชาอันนี้ก็จะเด่นนะครับ ญาติผู้หญิงนะผู้ใต้บังคับบัญชาอันนี้เสริมเข้าไป จากที่จะเป็นพวกยวดยานพาหนะที่อยู่อาศัยก็มีเหมือนกัน นะครับคู่ครองอะไรเงี้ยนะลองดูมันมีหลายอย่างเนาะอ่าหมอแม่ก็ต้องบอกตามตรงนะตอนนี้ดวงดาวมันโคจรมามันมีหลายเบาะแสมากเลยนะครับคุณก็ลองพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับมันเป็นดวงของคุณ นะส่วน แนวทางเสริมดวงเนี่ยมีอยู่สามอย่างแต่ว่า ก็สามดาวเนี่ยรวมได้เป็นอย่างเดียวเลยก็คือว่า เอาอย่างเอาเอาอย่างแรกก่อนแล้วกัน <laughs> อย่างแรกคือทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะน้ำดื่มสิบห้าขวดสิบห้าแพ็คสายยางยาวสิบห้าเมตรนะทำบุญด้วยน้ำ ลงท้ายด้วยสิบห้าจำนวนสิบห้าหรือมูลค่าสิบห้านะครับ อย่างที่สองก็คืออาหารการกินแล้วก็เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับถ้านับถือพุทธใส่บาตรตอนเช้าถวายเพลพระถวายผ้าไตร นะครับออกโรงทานได้นะครับหรือว่าคุณจะออกโรงทานให้กับผู้ที่ยากไร้อย่างเงี้ยบริจาคเสื้อผ้าให้ผู้ยากไร้ก็ได้นะครับ แล้วก็ อย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือตำรับตำราเรียนหนังสือพวกนี้หนังสือสวดมนต์อะไรพวกนี้ได้นะครับและอย่างสุดท้ายจริงๆก็คือว่า หาโอกาสทำบุญกับแม่ชีนะ ทำบุญกับแม่ชีจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำบุญด้วยอาหารนะเออให้กับแม่ชีก็ได้ หมอแม่ไม่ไม่แน่ใจนะว่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าถวายเพลหรือหรือเปล่าหรือถวายข้าวหรืออะไรไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจนะอ่านี่ถ้าผิดขออภัยด้วยนะไม่แม่นในเรื่องนี้แต่ว่าเน้นทำบุญกับแม่ชีอ่ะเออทำบุญด้วยของกินทำบุญด้วยแบบอ่า เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองไปทำดูแล้วกันเออนะแล้วก็ไปหาโอกาสแบบขอพรกราบสักการะสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีมีแบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศหญิงอ่ะเจ้าแม่กวนอิมหรือว่าอะไรก็ได้นะครับตามที่คุณสะดวกแล้วกันเนาะ ประมาณนี้นี่คือราศีมีน ราศีมีนถูกจัดไว้อันดับ ที่หนึ่งครับ เอาละครับเป็นไงบ้างนะครับนะสำหรับการจัดอันดับหกราศีนะครับสำหรับราศีที่ไม่ถูกจัดอันดับไว้เนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับเราพูดกันเสมอว่าในเรื่องของตัวเลขนะครับคุณลองซื้อเลขราศีของคุณดูแล้วก็ไม่ว่าคุณจะถูกจัดอันดับไว้หรือไม่ได้ถูกจัดอันดับเอาไว้นะครับ ก็หลายๆท่านน่ะก็ซื้อติดไว้อยู่แล้วล่ะ ซื้อเลขของตัวเองติดไว้นะครับหมอแมนก็ซื้อเลขราศีตัวเองคือราศีกันและซื้อเลขลัคนาตนเองก็คือลัคนาพฤษภ ซื้ออย่างนี้ทุกงวดอยู่แล้วนะครับ เลขหนึ่งชุดสามตัวซื้อเป็นหกกลับนะครับตัดเล่นด้วยแล้วก็กลับเล่นด้วยเผื่อๆไว้นะตามช่องทางธรรมชาติส่วนใครจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้เลยนะครับยินดีที่จะแบบ แนะนำแล้วก็ส่งเสริมนะครับเอาละครับก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์หวังว่าจะชื่นชอบหวังว่าเป็นไกด์ไลน์ที่ดีได้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ